เอาพี่น้อง เต็มเลยบาดนี้รถ สวัสดีแล้วก็ทักทายครับผม เอาไปจวดต่อ DC 70นะครับ70พัด นะครับตู้แอร์ ของเฮา93ห่วยมาอีกแล้วโอ้ยตายบาดนี้ ตาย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  ไปไปทั้งบุญไป แม่มันนี่พี่น้องเอ้ย ฮะ เอาสัน เดี๋ยวถ่ายก่อน ไป โอ้ย อยากเข้ากล้องผู้เฒ่า อันนี้สีไผ่ครับน้องครับ เดี๋ยวไอ้ตรงเอาไว้พี่ นี่อำพลกันนี่ พระเอกพาไปซื้อ 95นี่ครับขั้นนี้ครับที่แรก น้องโทรหาผมให้พาไปซื้อ ย่างอย่างเดียวทีมงานนี่ ขึ้นสลีว่าได้ทีมงานนี่ขึ้นสลีตีนเปื่อยพวกนี้
จอดไม่ใช่จอด
<laughs>
รถติดยาวเหยียด
เดี๋ยวถามพ่อใหญ่เมียนเขามา ที่แรกเล่าสิ่งบ่ได้ครับบาดนี้ เพราะว่า ดีดเข่าทิมพระเอก เล่าสิ่งซัดเข่าทิมมาสั่นว่า ผลสุดท้ายได้ใส่กระบอกแล้วนี่ใส่บังไฟแสน <laughs> อำพล ของแท้บ่ ปั๊มลมได้นี่ เขาท่าว่ะ <laughs> ตอนนี้อยู่จุ่มเดียวกันหมดเลยครับ ดวงเลยคุณ อันนั้นก็แม่น เบาะนี่ครับ DC 95นี่แหละ ตอนผมออกมาก็อุ้มก็ยางงามเลยของผมแต่ว่าสุดท้ายแล้ว มันใส่ว่าได้ครับ เนื่องจากรถมันใส่ว่าได้ ก็เลยต้องส่งกลับนะครับ สุดท้ายแล้วก็เลยได้93 DC 93มานะพี่น้อง95กับ93ตีนกับซูซีกันครับ บรรยากาศการเกี่ยวเขาอยู่ทางอุบลครับมื้อนี้ ผู้ใดล่ะครับรถไถมา โอ้จันหนู เดี๋ยวจะเอาข้าวเหนียวไปเทเพิ่นอีกรอบนึงครับ เพราะงั้นข้าวแจมที่แรกว่าจะเอาขึ้นไปขายมันแจมครับก็เลยต้อง เอาไปเทก่อน วันนี้ก็จะเอาข้าวเหนียวไปเทไปเล่า พันข้อติดข้อครับ <laughs> ปาดออก คุณพ่อเขาล่มเป็นธรรมดานะ หมดแล้วหมดแล้ว ตะเคียด ปีนขึ้นมาได้มาถึง อ่ะ เดี๋ยวผมจะเลื่อนรถกัน เดี๋ยวเราสิให้หัวไปยังไงเราสิให้หัวนั่น <laughs> ไปพี่น้อง ไปเอาข้าวไปเท นะครับก็คึกคืนครับผมช่วงนี้ สนุกสนาน ย่ำเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำกับมวล นะครับสำหรับคนอีสานเนาะ นี่ก็สีไผ่ครับนี่ก็เป็นเคยผมก็เป็นเคย แต่ว่าก็เป็นเครือญาติกันหมด เล่นรถเกี่ยว ไอ้ล่ะเจ้าของหน้าเพิ่นอยู่ไสล่ะ เพิ่นสิไปนำเพิ่นสิไป ปูขะแยงให้ตากเขาครับ เฮ้ย บอกจานหนูถอยเขาเดินนั่น
ไป
ขึ้นมาขึ้นมา เอาเขาเมื่อนำ <laughs> เขาเมื่อไปเงื่อนวันนี้
เออ
<laughs> อาจารย์หนูถอยรถบ้านเป็น ถอยตกให้หน้าละบุญ โอ้ย แม่มันคือว่าหลายแต่รถ
โอ้ยคงมาข้างเดียวกันก็หลายตัว
โอ้ยมือนี่เกี่ยวเขาอยู่ส่วนนี้
ส่วนนี้
รถเกี่ยว6
จักจะได้
คัน 5 คัน 6 คัน
อยู่ลุ่มมันก็มีคันหนึ่ง
ทางใต้พุ่นบ่
เออ
โอ้ย
มาก็มากัน
เฉพาะอยู่หม่องเฮาก็ห้าคันแล้วเนาะ
เออ
โซนลุ่มอีก เดี๋ยวหลีกเพิ่นก่อน เพิ่นมา ไป คุณน่ะมาออกมาแอะไปละ เขาปีนี้ เขาบ่หลาย
เขาบ่หลาย